สวัสดีค่ะ ฟ้านะคะ วันนี้เรามาพบกันอีกแล้วนะ วันนี้จะพามาดูรุ่นใหม่ รุ่นใหม่ตอนนี้เกิดขึ้นเยอะมากเลยนะคะ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นรุ่นโมเดลต่อจากตัว เค เอ็กซ์ สองร้อย จี เอส เนาะ ที่เพิ่มขึ้นมาก็คือจะเอ่อตัวนี้เนี่ยออกแบบมาไว้สำหรับแช่เนื้อหมู เนื้อไก่ พวกอาหารสดโดยเฉพาะเลยนะคะ เราจะสังเกตเห็นด้านบนเนี่ยจะมีถาดสแตนเลสให้เลยนะคะ เดี๋ยวลองซูมเข้าดูให้หน่อยเนาะ ตัวนี้เนี่ยก็คือจะเป็นสแตนเลสสามศูนย์สี่อย่างดีเลยเนาะ ก็จะมีตัวสแตนเลสเนี่ยให้เต็มตู้เลยนะคะ ในส่วนของด้านบนเนี่ยเราสามารถสต็อกแบบว่าแช่เย็นได้เลยชิลๆนะคะ เนื้อสัตว์เราไม่แข็งนะคะ แล้วก็ในส่วนของด้านล่างนะคะ ถ้าเรายกถาดสแตนเลสออกด้านล่างจะเป็นพื้นที่สต็อกของเรา ซึ่งเราก็สามารถสต็อกสินค้าได้เลยนะคะ แล้วก็วันถัดไปก็สามารถเอาขึ้นมาเติม เอาลงไปเก็บได้เลยนะคะสำหรับตู้ตัวนี้ ก็ตัวนี้เนี่ยขายดีมากๆ หน้ากว้างเขาอยู่ที่เมตรห้าสิบเซนเนาะ แล้วก็ด้านข้างเนี่ยจะอยู่ที่เจ็ดสิบหกนะคะ ความสูงของเขาเนี่ยจะอยู่ที่เก้าสิบเซน ที่สำคัญก็คือตัวนี้เนี่ยเป็นรุ่นใหม่มาแรงปรับได้ทั้งเย็นแล้วก็แข็ง แล้วก็จะมีหลอดไฟภายในตู้ด้วยนะคะ แล้วก็ที่หลายๆคนกังวลนะ เรื่องค่าไฟไม่ต้องกังวลเลย ตัวนี้นี่ประหยัดไฟมากค่ะ ก็ถ้าใครสนใจเนี่ยรีบสั่งจองเข้ามาได้เลยนะ สินค้ามีจำนวนจำกัดค่ะ